สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรณาการนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจจะเข้าประชุมนะสัมมนาออนไลน์นะครับ ใน เดือนมีนาคมนะครับผมจัดขึ้นในวันเสาร์ที่หกมีนาคมนี้นะครับเวลาทุ่มหนึ่งนะถึงประมาณสี่ทุ่มสามชั่วโมงเต็มนะครับ จะมีเนื้อหานะมุมมองของบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับจำนวนหนึ่งนะที่มีมุมมองหลากหลายถึงโอกาสศักยภาพที่จะเกิด Big Crash ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ทิศทางของราคาทองคำ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับท่านใดสนใจนะครับก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมเสกเก้าห้าเก้าเก้านะครับ การประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้นะครับมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะไม่มากนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับทักเข้ามานะขอรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วกันนะครับในไลน์ส่วนตัวผมนะครับ วันนี้นะครับ เราเห็นสัญญาณนะครับของตลาดทุนตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ แดงนะแดงทั้งกระดานนะแดงทั้ง ตลาดอย่างนี้ดีกว่านะเดี๋ยวใช้คำว่าแดงทั้งกระดานเนี่ยจะมากเกินไปนะแดง ทั้งตลาดทุกตลาดดีกว่า ก็คือเราดูจากนะครับดัชนีหุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์นะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ เนี่ยนะครับเป็นสีแดงก็คือติดลบหมดเลยนะทั้งสาม ตลาดนะครับ โดยที่ดาวโจนส์เนี่ยนะครับติดลบลงมาหนึ่งร้อยสิบเก้ากว่านะเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบจุดนะครับ นะลงมาเหลือประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จุดก็ยังอยู่ในกรอบนะครับที่คุณแฮร์รี่เดนได้พูดถึงนะครับว่าโอกาสเนี่ย ในกรอบของดาวโจนส์ สามหมื่นหนึ่งพัน ถึง สามหมื่นสองพัน จุดเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิด Big Crash ลงมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกได้นะครับ มันวันนี้ก็ได้เห็นนะสัญญาณแดงนะในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับดาวโจนส์นะครับส่งสัญญาณออกมา ในตลาดที่สองนะครับก็คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับก็เช่นเดียวกันนะก็เป็น ตัวแดงเหมือนกันนะก็ต่ำลงมานะเอ่อ เรียกว่าในระดับหนึ่งเหมือนกัน นะครับสัญญาณเหล่านี้ผมถือว่าเป็นสัญญาณนะครับที่ส่งออกมานะครับว่าเงินนะมันหายออกไป นะหรือเรียกว่าเป็นสัญญาณเติมเงินกันนะครับว่าท่านต้องถึงเวลาเติมเงินเข้ามาแล้วนะครับ อย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับก็ลงมาประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด จุดนะตอนนี้ก็ลงมาถึง สามพันเก้าร้อย ประมาณ สิบสี่ จุด ก็ก็อยู่ในจริงๆมันเลยกรอบที่คุณแฮร์รี่เดนพูด คุณแฮร์รี่เดนพูดว่ากรอบของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สามพันแปดร้อย จุดนะครับนะที่มีโอกาสเกิด Big Crash ลงมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก นะครับแต่ว่าวันนี้ก็ส่งสัญญาณแดงเหมือนกันดาวโจนส์นะครับแล้วก็มา เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ NASDAQ ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับผมจับสัญญาณดูก็บอกว่ามันเป็นสัญญาณที่ว่าต้องเติมเงินเข้าไปในตลาดแล้วครับนะนักลงทุน ทั้งรายใหญ่รายย่อยนะครับทำไมไม่เติมเงินเข้าไปในตลาดนะครับเอ๊ะหรือว่าจะรอนะเรื่องของ stimulus นะครับในสัปดาห์หน้าที่จะผ่านสภาคองเกรส รอเดือนหน้านะครับที่ประชาชนนะจะได้ เช็คนะครับ stimulus check นะเพิ่มเติม นะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะดอลลาร์นะต่อคนนะท็อปปิ้งเข้าไปนะเติม ไปบนหกร้อยดอลลาร์นะครับนะต่อคนนะเมื่อปลายปีที่แล้วรวมกันก็ตกคนหนึ่งประมาณ สองพัน เหรียญนะครับ นะครับ NASDAQ นะครับขนาดหุ้นดีๆนะหุ้นเทคโนโลยีนะครับกลุ่มฟางบวก Tesla นะครับหรือที่ผมเรียกว่าตาฟางนะครับ นะก็มี Tesla Apple นะครับ Facebook Alphabet Netflix Google นะฮะอาจจะมี Microsoft นะมี พวกบริษัท เทคใหญ่ๆนะครับก็จะเห็นว่าก็ราคาก็ตกลงมาเหมือนกันนะครับใน NASDAQ นะรวมถึงนะ ตลาด Bitcoin นะครับตลาดที่ร้อนแรงที่สุดนะครับนะถ้าไม่ รวมถึงนะหุ้น GameStop นะครับที่ถูกเก็งกำไรไปนะเมื่อประมาณเดือน สอง เดือนที่ผ่านมานะครับที่เป็นข่าวดังมีการทำ short selling นะครับจากกองทุน hedge fund นะครับแต่ว่ากลุ่มเอ่อ Reddit นะครับกลุ่มที่เรียกว่า Wall Street Bet เนี่ยนะได้เข้าไป ทำเขาเรียกว่า short squeeze นะครับก็คือระดมกันเป็นล้านๆคนเข้าไปซื้อหุ้นของ GameStop นะครับ ก็ราคาหุ้นก็ขึ้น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 ทำให้กองทุน hedge fund เนี่ยขาดทุนหนักนะหลาย เอ่อเป็นหลักเขาเรียกว่าหลายหมื่นล้านนะดอลลาร์ทีเดียว นะครับ แล้วมา วันนี้นะครับนะก็เห็นนะว่าเอ๊ะทำไมนะบิตคอยน์นะครับมัน มันเป็นตัว แดงเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าสัญญาณเนี่ยเงินหมดหรือเปล่านะ ต้องเติมเงินเข้าไปนะครับนะกรุณาเติมเงินนะเหมือนเรา เหมือนเราใช้โทรศัพท์นะที่เป็นแบบเติมเงินนะก็คือเงินหมด ส่วนทองคำก็ถูกแรงกดดันนะครับนะเหมือนกันนะแต่ว่าจะสังเกตจากกราฟว่าแรงกดดันเนี่ยก็ไม่สามารถกดให้ทองคำต่ำกว่าที่แนวรับนะครับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้นะครับ เมื่อวานนี้ก็เห็นมีช่วงหนึ่งนะถูกกดลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็เด้งขึ้นนะ ก็ยังมีแนวรับที่แข็งแรงอยู่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าแนวรับเนี่ยแข็งแรงได้จริงหรือเปล่าหรือจะทำนิวโลนะใน และรอบถัดไปนะก็ต้องติดตามดูนะครับนะแต่ว่าโดยส่วนตัวถ้าผมมองจากตลาดทองคำเนี่ยที่มีการปรับตัวเขาเรียกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ retracement มีการปรับฐานลงแล้วเนี่ย ก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ว่ามันจะเกิด big crash นะครับแต่ว่าตลาดที่ขึ้นสูงๆเนี่ยอย่างในตลาดทุนตลาดหุ้นนะครับตลาด Bitcoin เนี่ย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วกันนะเพราะว่ามันขึ้นสูงนะโดยเฉพาะการขึ้นสูงเป็นเส้นโค้งนะเป็นรูปพาราโบลาหรือว่า exponential อย่างใน ตลาด Bitcoin เนี่ยนะมีโอกาสที่มันจะหัวทิ่มลงมาเหมือนกันนะที่เล่าให้ฟังนี่ก็ต้องการให้ฟังหูไว้หูนะครับนะสำหรับนักเก็งกำไรระยะสั้นนะไม่ได้ไป ไม่ได้ไปขัดลาภของท่านนะแต่ว่าท่านก็ต้องเงี่ยหูฟังไว้แล้วกันนะเพื่อความไม่ประมาทนะครับถือว่าเป็นการให้มุมมองนะครับส่วนทองคำเนี่ยนะอาจจะถูกแรงกดดันอย่างเงี้ยนะครับเป็นไปได้นะครับอยู่ระยะเวลาหนึ่งก็รอ stimulus เหมือนกันในอาทิตย์หน้านะครับก็อาจจะมีการที่ดีดตัวนะขึ้นมาจากการเก็งกำไรนะในระยะสั้นได้เหมือนกันเพราะราคาตอนนี้มันต่ำอยู่ นักเก็งกำไรก็จะใช้จังหวะนี้เข้าไปซื้อนะครับนะเพื่อรอการดีดตัวในอาทิตย์หน้าหรือว่าใน เดือนหน้าก็แล้วแต่นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะว่าการที่ตลาดหุ้นนะครับนะไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ นะครับ รวมถึง Bitcoin เนี่ยส่งสัญญาณแดงออกมา มันกำลังบอกว่าเงินเติมนะเงินเติมมัน มันหมดหรือเปล่านะถึงเวลาต้องเติมเงินครับแล้วนะครับกรุณาเติมเงินนะภายในนะ เมื่อไหร่ก็ว่าไปนะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ย นะมันไม่สามารถขึ้นไปสูงต่อได้นะครับนะถ้าจำได้นะครับกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะจำนวนมากแหละก็มองเห็นว่า ในช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจแบบเนี้ยนะครับตลาดทุนตลาดหุ้นนะโตขึ้นนะดีวันดีคืนสูงขึ้นเนี่ย มาจากเรื่องของ stimulus นะครับนะแล้วมันทำให้ เกิด decoupling ออกจากภาคเศรษฐกิจที่แท้จริงนะก็เลย เราจึงมองเห็นว่าต้องมี stimulus check อะไรเข้าไปแต่สิ่งหนึ่งที่มองเห็นก็คือ stimulus check เนี่ยนะครับเข้าไปถึงมือประชาชนประชาชนก็เอาไปเก็งกำไรนี่แหละครับในตลาดทุนตลาดหุ้นนะรวมถึง Bitcoin ด้วยหรือไม่เพราะว่าเขาเห็นทิศทางว่ามันขึ้นนะเป็นเส้นตรงต่อเนื่องมายาวนานนะครับก็เก็งกำไรไม่ยากนะครับซื้อวันนี้ขายอาทิตย์หน้านะซื้อ วันนี้ขายเดือนหน้านะซื้อวันนี้ขายไตรมาสหน้ายังไงก็กำไรนะครับเขาก็ไปเก็งกำไรดีกว่านะที่จะเอามาใช้จ่าย ในภาคเศรษฐกิจที่แท้จริงก็คือเขาเอาไปเก็งกำไรก่อนนะได้เงินออกมาเยอะๆก่อนที่เราเห็นในกลุ่ม Reddit นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถส่องติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์กดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ